สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมัน สูตรนี้ของเรานะคะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราใช้กะทิอยู่ที่ หกร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ สาม ช้อนชาครึ่ง และเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีให้วุ้นอิ่มน้ำค่ะ นำวุ้นกะทิมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงวุ้นของเรานะคะ ละลายดีแล้วจนไม่เป็นเม็ดทราย จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ละลายให้หมดค่ะ พอเกลือแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ อยู่ที่ สองร้อย กรัม หรือว่าปริมาณตามชอบนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำวุ้นของเรามาเทใส่ถาดไว้ค่ะ ถาดที่แอดใช้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดคูณเก้า นิ้ว เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยนะคะ ให้ฟองมันแตกด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเรานะคะ ก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็นำไปตัดเป็นชิ้นค่ะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กรีดตรงขอบของถาดค่ะ แล้วก็จะง่ายต่อการแกะออกจากถาดนะคะ เราก็จะได้ตัววุ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะตัดเป็นชิ้นนะคะ ขนาดสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราก็จะใช้มีดรอนแบบนี้นะคะ ตัด โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาวุ้นของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนน้ำตาลมะพร้าวของเราค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ